สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระสมเด็จเกศคด อันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน บทกลอนอมตะของท่านสุนทรภู่ บรมครูกวีเอกของโลก ท่านครูผู้แกะพิมพ์พระสมเด็จ คงรู้จักเป็นแน่แท้ ดังอัศวินชอบอัศวิน คนเก่งชอบคนเก่ง ครูท่านบรรจงแกะแม่พิมพ์พระสมเด็จ พระเกศเอียงคดโค้ง 1. พระเกศเอียงโค้งไม่ทะลุซุ้ม เวลามองต้องให้แสงเข้าทางด้านขวามือขององค์พระ จะปรากฏเงาลางๆเป็นเส้นโค้ง หากองค์ใดแนวพระเกศขึ้นเป็นสัน แข็งโค้งพึงระวัง 2. เส้นบังคับพิมพ์จะไม่ปรากฏ แนวตัดแม่พิมพ์จะเซาะโดยรอบ เป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดเกศไชโย หรืออาจจะเรียกได้ว่า ไม่มีเส้นบังคับพิมพ์ ให้เห็นเป็นแนวเส้น 3. อกนูนแน่น เอวผายบานเล็กน้อย 4. ฐานชั้นล่างจะตั้งตรง แต่องค์พระจะตะแคงไปทางซ้าย ปลายฐานชั้นล่างจะมีติ่งแหลม บางองค์ทางด้านซ้าย บางองค์ทางด้านขวา เกิดจากความไม่แน่นอนของน้ำหนักมือ บวกกับความคมชัด และความสะอาดของแม่พิมพ์ เนื้อพระจะนุ่มละมุนตา ไม่แข็งกระด้าง ผ่านการหมักนวดผสมเนื้อพระเป็นอย่างดี เนื้อพระยุคต้นแบบนี้สวยงามซึ้ง ซึ้งในตา มวลสารก้อนหยาบเม็ดพระธาตุมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ธรรมชาติต้องได้ คราบผิวมีทุกองค์ มักจะปรากฏเป็นคราบสีน้ำตาลอ่อน สัดส่วนมวลสารต้องครบเครื่องตามตำรา ครูท่านบรรจงแกะพระสมเด็จ พระเกศคดเตือนสติ อย่าคบคนปากหวังดี แต่ใจประสงค์ร้าย